ความโกรธบ้าคลั่งเหมือนพายุ มันลุกไหม้ใจเราและแผดเผาทุกสิ่งรอบข้าง ตรงนี้นะคะก็แทนความโกรธด้วยสีแดงค่ะ ลองถามเด็กๆดูนะคะว่าถ้าเด็กๆโกรธเด็กๆจะทำอะไรบ้าง Pinkplayroom กลับมาแล้วค่ะ วันนี้ขอเสนอหนังสือเล่มนี้เลย อารมณ์นี้สีอะไรนะคะ หนังสือนี้เป็นหนังสือ pop-up นะคะ ที่น่ารักมากๆค่ะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปรู้จักอารมณ์ของตนเองผ่านเจ้า monster สีต่างๆนะคะ monster เนี่ยไม่ได้น่ากลัวอย่างเดียวนะคะ มี monster ที่น่ารักด้วย รายละเอียดรีวิวจะเป็นยังไงไปติดตามกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับหนังสืออารมณ์นี้สีอะไรจากสำนักพิมพ์นามีบุ๊กคิสนะคะ ถ้าคุณพ่อคุณแม่ชมรีวิวจบแล้วนะคะ สนใจสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้เนี่ยสามารถคลิกลิงก์ที่พิงจะทิ้งไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นหนังสือที่สอนเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ได้ดีมากๆเลยค่ะ แล้วก็เรียนรู้ในรูปแบบ pop-up ด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ เริ่มเรื่องนะคะก็คือเจ้าสัตว์ประหลาดหลากสีเนี่ยมันมีอารมณ์บูดตั้งแต่เช้าเลยในหัวเนี่ยสับสนมึนงงไปหมดนะคะ โดยเล่มนี้เนี่ยเขาก็จะแทนอารมณ์ต่างๆเนี่ยด้วยสีนะคะ แล้วก็จะมีเด็กผู้หญิงตัวน้อยเพื่อนรักของมันบอกว่านี่เธอไปทำอะไรมาเนื้อตัวเลอะเทอะเปรอะเปื้อนหมดเลยแอบไปเล่นพู่กันอีกแล้วใช่ไหม คราวนี้เนี่ยเจ้า monster นะคะก็เลยอารมณ์สับสนแปรปรวนใจคอวุ่นวายเข้าไปใหญ่ นะคะเป็นแบบนี้เลย แบบนี้แล้วเธอจะมีความสุขได้อย่างไรล่ะ เด็กผู้หญิงนะคะก็เลยสอนเคล็ดลับว่า ก่อนอื่นต้องแยกแยะอารมณ์ในตัวแล้วจับ มันใส่ขวดโหลไว้ก่อนนะตรงนี้ก็จะมีขวดโหลหลายใบเลยนะคะ เด็กผู้หญิงจะช่วยทำให้เจ้า monster เนี่ยรู้จักอารมณ์ต่างๆนะ จัดเก็บให้เป็นที่เป็นทางและจะได้รู้สึกสบายขึ้น อารมณ์แรกนะคะก็คืออารมณ์แห่งความสุขค่ะ หนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาจะใช้สีเหลืองนะคะ ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ลองคุยกับเด็กๆดูนะคะ ว่าช่วงเวลาไหนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่เด็กๆมีความสุขบ้าง หรือถ้าเกิดว่าพูดถึงความสุขแล้วเนี่ยเด็กๆคิดถึงอะไรนะคะ อารมณ์ต่อมาคืออารมณ์แห่งความเศร้าค่ะ ความเศร้าทำให้ใจเราหนักอึ้ง ความเศร้ามหาศาลเหมือนทะเล หม่นหมองเหมือนวันฝนตก ตรงนี้คุณพ่อคุณแม่ลองถามเด็กๆดูค่ะว่าอะไรทำให้เด็กๆเศร้าบ้างนะคะ ต่อไปเป็นอารมณ์แห่งความโกรธ มีพลังทำลายล้าง ความโกรธบ้าคลั่งเหมือนพายุ มันลุกไหม้ใจเราและแผดเผาทุกสิ่งรอบข้าง ตรงนี้นะคะ ก็แทนความโกรธด้วยสีแดงค่ะ ลองถามเด็กๆดูนะคะว่าถ้าเด็กๆโกรธเด็กๆจะทำอะไรบ้าง อารมณ์ต่อมาค่ะ คืออารมณ์แห่งความกลัว เวลากลัวนะคะ จะรู้สึกเหมือนตัวเล็กอ่อนแอ ทำอะไรไม่มีสติ บางครั้งก็อาจจะก่อเรื่องร้ายๆได้ด้วย ตรงนี้นะคะ ใช้ pop-up เป็นรูป ป่าลึกลับนะคะ แล้วก็ตัว monster เนี่ยก็ตัวเล็กๆไปเลย ต่อไปเป็นอารมณ์แห่งความสงบค่ะ แทนด้วยสีเขียวนะคะ เวลาสงบหัวใจเธอเต้นช้า ลมหายใจผ่อนยาว ชีวิตดำเนินราบรื่น ทุกสิ่งทุกอย่างดูง่ายดายไปหมดเลยค่ะ หน้าต่อมานะคะ ก็พอหลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้ 5 อารมณ์แล้วเนี่ย ก็เอาอารมณ์มาใส่ในขวดโหล โดยเริ่มจากความเศร้านะคะ พอเอาความเศร้าใส่ไปในขวดโหลตรงนี้ พอดึงขึ้นมา ก็จะมีสีฟ้าที่เป็นตัวแทนของความเศร้าอยู่ ความโกรธแทนด้วยสีแดง ความกลัว แทนด้วยสีดำ ความสงบ แทนด้วยสีเขียวนะคะ แล้วก็ความสุขแทนด้วยสีเหลืองนั่นเอง แล้วอารมณ์สุดท้ายค่ะ เป็นสีชมพู ตรงนี้ก็ให้เด็กๆลองทายดูนะคะว่าอารมณ์ที่เป็นสีชมพูเนี่ยเป็นอารมณ์อะไรค่ะ ตรงนี้นะคะ ราคาหลังปกอยู่ที่ 595 บาทค่ะ เป็นเรื่องธรรมชาติรอบตัวอารมณ์เกี่ยวกับเด็กนะคะ เล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือ pop-up ที่จริงๆเนี่ยเรียนรู้ได้ตั้งแต่อายุ 2 ขวบขึ้นไปนะคะ แต่คุณพ่อคุณแม่ต้องเป็นคนอ่านให้ค่ะ หรือแม้กระทั่งวัยอนุบาลนะคะ ก็ยังเรียนรู้เรื่องอารมณ์ได้สนุกสนานอยู่ค่ะ ค่ะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวหนังสือแต่เพียงเท่านี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดคลิปดีๆในตอนหน้า วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ